สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการในไตรมาสสี่ปีหกห้าของหุ้น SIRI จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็มีการประกาศผลประกอบการออกมาแล้วนะครับในไตรมาสสี่ปีหกห้าแล้วก็ผลประกอบการทั้งปีหกห้า หนึ่งในนั้นนะครับก็คือหุ้น SIRI นั่นเองนะ สำหรับปีที่แล้วเนี่ยส่วนตัวผมเองนะครับก็ถือว่าเป็นปีของการฟื้นตัวของหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าถ้าเราดูผลประกอบการทั้งปีหกห้านะครับเราก็จะเห็นว่าหลายๆบริษัทผลประกอบการก็ปรับตัวขึ้นมาดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าบางตัวเนี่ยผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับอย่างไตรมาสสี่หรือว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยผลประกอบการอาจจะเติบโตติดลบนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนๆแต่ว่าโดยภาพรวมนะครับเราก็จะเห็นว่าผลประกอบการทั้งปีหกห้าเนี่ยผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็ปรับตัวขึ้นมาดีขึ้นนะครับบางบริษัทกำไรก็ปรับตัวขึ้นมามากถึงหนึ่งร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเห็นหลายๆบริษัทนะในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แต่อย่างไรก็ดีนะครับในช่วงที่มันผ่านมาแล้วก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาของหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หลายๆบริษัทเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าราคาก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาแพงขึ้นแล้วและอย่างหุ้น SIRI เองนะครับในช่วงที่มันผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคาของเขาก็ปรับตัวขึ้นมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ราคาทะลุตรงบริเวณหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ขึ้นมาได้นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงไตรมาสสี่ปีหกห้าของหุ้น SIRI นะครับแล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบห้าจุดศูนย์สาม ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่หก ล้านบาทโดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ สิบสอง สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในไตรมาสสี่ปีหกห้า คิว ออน คิว ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year กำไรสุทธิก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากถึง สี่ร้อยยี่สิบสองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่าในไตรมาสสี่ปีหกห้านะครับรายได้ของตัวบริษัทก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับทั้งในภาพของ Q on Q แล้วก็ Year on Year โดยที่ Q on Q นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลประกอบการทั้งปีหกห้านะครับเราก็จะพบว่าตัวบริษัทเนี่ยมีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสามจุดสี่สาม ล้านบาทคิดเป็นกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดแปด ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ ศูนย์จุด สองหกสี่ บาทต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิทั้งปี หกห้า นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปี หกสี่ ที่ผ่านมา เราจะเห็นว่ารายได้จากการขายในปี หกห้า นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากของปีที่แล้ว แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาใกล้เคียงกับของปี หกสาม ก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เมื่อเทียบของปี หกสาม ที่ผ่านมานะ ซึ่งถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ ก็จะพบว่าทั้งประเภทบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ mixed product หรือว่าคอนโดมิเนียมนะครับ ยอดขายของเขาก็เพิ่มขึ้นมาทั้งหมดเลยนะ เมื่อเทียบกับของปี หกสี่ ที่ผ่านมา ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งของเขามากจนเกินไปนะครับ แต่ว่าในช่วงที่มันผ่านมาเราก็อาจจะเห็นในส่วนของกลุ่ม Mixed Product นะครับ ที่เป็นกลุ่มที่เติบโตขึ้นมาค่อนข้างเริ่มจะมีความโดดเด่นแล้ว แต่รายได้ก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นรายได้ที่เยอะมากนะครับของหุ้น SIRI เพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็จะมาจากในส่วนของกลุ่มบ้านเดี่ยว แล้วก็คอนโดมิเนียมนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับในงบปี หกห้า แล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่หก ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบจุดเก้าห้า ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันสี่สิบจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า เท่า ส่วนสำหรับในงบกระแสเงินสดนะครับแล้วก็เห็นว่าเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยเขาเป็นการใช้เงินออกมานะครับประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งแปด ล้านบาทนะครับ ซึ่งในส่วนของเงินสดจากกิจกรรมการลงทุนนะครับในปี หกห้า เนี่ยตัวบริษัทก็ยังคงมีการลงทุนเข้ามาเนาะซึ่งก็เป็นการใช้เงินออกมาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบจุดสี่แปด ล้านบาท หลักๆที่ผมเห็นนะครับก็จะมีในส่วนของเงินสดจ่ายซื้อสินทรัพย์ทางการเงินอื่นๆจำนวนประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าจุดแปดหก ล้านบาทนะครับ สำหรับเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินในงบปี หกห้า นะครับแล้วก็เห็นว่าตัวบริษัทก็เป็นการได้รับเงินสดเข้ามาจำนวนประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบจุดสี่แปด ล้านบาท เราจะเห็นว่าในปี หกห้า เนี่ยตัวบริษัทมีการออกหุ้นกู้แล้วก็มีการออกหุ้นเพิ่มทุนออกมานะครับก็ส่งผลทำให้ตัวบริษัทก็ได้รับเงินสดตรงนี้เข้ามานะโดยภาพรวมนะครับเท่าที่ผมเห็น ซึ่งก็ส่งผลทำให้ภาพรวมของงบกระแสเงินสดในงบปี หกห้า นะครับตัวบริษัทก็เป็นการได้รับเงินสดเข้ามาจำนวนประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหกเจ็ด ล้านบาทก็เลยส่งผลทำให้เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิสิ้นงวดนะครับก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้าจุดหกเจ็ด ล้านบาท จากงบกระแสเงินสดในงบปี หกห้า ของหุ้น SIRI นะครับเราก็เห็นว่าตัวบริษัทเนี่ยก็ได้รับเงินสดเข้ามา แต่ว่าเงินสดที่ได้รับเข้ามานะครับ เข้าใจว่าก็เป็นเงินสดจากกิจกรรมการจัดหาเงินทรัพย์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งในส่วนของเงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยเขาติดลบ แสดงว่าเขาเป็นการใช้เงินออกมา แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมการลงทุนนะครับเขาก็เป็นการใช้เงินออกมา ก็แสดงให้เห็นว่าในปี หกห้า ที่มันผ่านมาเนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของการลงทุนนะครับ แล้วก็การระดมทุนเข้ามา อย่างในส่วนของการออกหุ้นกู้นะครับ หรือว่าการเพิ่มทุน โดยที่การออกหุ้นกู้นะครับ ก็จะทำให้ตัวบริษัทเนี่ยมีหนี้เพิ่มขึ้น ส่วนการเพิ่มทุนนะครับ ก็จะทำให้กำไรต่อหุ้นเนี่ยลดลงนะครับ ในอนาคต เพราะว่าจำนวนหุ้นมันก็ควรจะต้องเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าหลังจากที่เขามีการประกาศผลประกอบการออกมานะครับ เขาก็จะมีการ ประกาศจ่ายปันผลออกมาด้วยนะครับ ซึ่งก็จะจ่ายให้หุ้นละ สิบเอ็ด สตางค์นะครับ ซึ่งก็จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็จะจ่ายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เท่าปันผลตรงนี้นะครับ สิบเอ็ด สตางค์เนี่ยมาหารกับราคาณปัจจุบันนะครับ ก็คือ หนึ่งบาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น ก็จะพบว่าการจ่ายปันผลออกมาในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการจ่ายปันผลออกมาประมาณ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับราคาณปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าการจ่ายปันผลออกมาในครั้งนี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร แต่ว่านอกจากจะมีการประกาศจ่ายปันผลออกมาแล้ว เขาก็ยังมีการประกาศเพิ่มทุนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มทุนแบบ พี พี ก็คือเป็นการเพิ่มทุนแบบเฉพาะเจาะจงนะจำนวนไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านหุ้นนะครับ ที่ราคาพา หนึ่งบาท เจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ อ่ะ เพิ่มทุนในครั้งนี้เราอาจจะไม่มีสิทธิ์นะ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มทุนแบบ พี พี นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับ ซึ่งเราก็จะพบว่าแนวโน้มราคาณปัจจุบันของหุ้น SIRI ในกราฟรายวันนะครับ ก็คือเป็นขาขึ้นนะ แล้วก็เป็นขาขึ้นมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งก็มาพร้อมๆกับวอลลุ่มที่เข้ามาด้วยนั่นเองนะ เราจะเห็นว่าณปัจจุบันนะครับ ราคาของหุ้น SIRI เนี่ยก็เริ่มเข้าใกล้ สอง บาทเข้าไปทุกทีแล้ว มีอยู่รอบหนึ่งนะครับ ที่ราคาก็เกือบจะไปถึง สอง บาทนะ แต่ว่าก็โดนแรงเทขายออกมานะครับ ทำให้ ราคาก็ย่อลงมาพักตัวที่เส้น เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเส้น เอ็ม เอ ที่เป็นแนวรับที่สำคัญของเขานะ ในช่วงที่ผ่านมา เพราะเราจะเห็นว่าราคาก็ไม่ค่อยหลุดตรงเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันนะครับ หรือว่าหลุดลงไปเนี่ยก็มักจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาตลอดเลย สำหรับรูปแบบการเคลื่อนไหวของราคาของหุ้น SIRI ในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งราคาของเมื่อวานนี้มีความเป็นไปได้ว่าราคาของเมื่อวานนี้มีการเลือกทางปรับตัวขึ้นไปแล้วนะครับ เล็กน้อย แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่าราคาได้มีการเลือกทางปรับตัวขึ้นไปแล้วหรือยัง ประกอบกับเส้น อาร์ เอส ไอ ในปัจจุบันนะครับ ก็เคลื่อนที่อยู่แถวโซน overbought ซึ่งมันก็มองว่ามีความเสี่ยงมาตั้งนานแล้วนะครับ กับการปรับตัวขึ้นมาของราคาในช่วงที่มันผ่านมาอะไรแบบนี้ แล้วก็ราคาก็เริ่มเข้าใกล้แนวต้านสำคัญของเขาเนาะ ตรงบริเวณ สอง บาทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านใหญ่ๆเลยในรอบที่มันผ่านมา ซึ่งคิดว่าราคาอาจจะขึ้นไปทดสอบแล้วอาจจะมีการย่อลงมาหรืออาจจะทะลุขึ้นไปเลย ซึ่งถ้าเกิดว่ามันทะลุ สอง บาทขึ้นไป แล้วก็สามารถยื่นเหนือ สอง บาทได้แบบแข็งแกร่งนะครับ มีโอกาสที่ราคาน่าจะไปต่อแบบแข็งแกร่งเลยก็ว่าได้นะสำหรับหุ้น SIRI นะครับ ซึ่งก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าในช่วงที่มันผ่านมาเนี่ยยังไม่เห็นภาพของการพักฐานใหญ่ๆของหุ้น SIRI เลยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยมองว่ามันก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะขึ้นไปทดสอบตรง สอง บาท แล้วก็น่าจะย่อลงมาพักตัวอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปต่อหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะ โอเค แล้วเพื่อนๆมองว่ายังไงนะครับสำหรับหุ้น SIRI แล้วก็ หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ณตอนนี้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ